สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้พามาที่ คอกหมูนะครับ พามาดูความว่างเปล่านะครับ การสูญเสียนะครับ สำหรับ เกษตรกรที่เลี้ยงหมูนะครับ คงจะได้รับผลกระทบทุกท่านนะครับ ท่านใดที่โดนโรคอหิวานะครับ ระบาดนะครับ ASF นะครับ African Swine Fever นะครับ ระบาดก็คงจะ เข้าใจความรู้สึกกันดีนะครับ เพราะว่ามันรวดเร็วนะครับ การรักษาก็ไม่ได้ผลนะครับ ประคับประคองก็ เอาไม่อยู่นะครับ สุดท้ายมันก็ตายนะครับ ยื้อได้ไม่นาน1สัปดาห์ก็ตายนะครับ แล้วก็สูญเสียหมดเลยนะครับ ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ลูกหมูนะครับ ตายหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ พาทุกท่านนะครับ มาดู ความว่างเปล่านะครับ นี่คือผลกระทบจากการระบาดของโรค ASF นะครับ ซึ่ง ก็ระบาดได้สักพักแล้วนะครับ แต่ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ยอมรับครับว่า มันมีการระบาดนะครับ จน ไม่มีหมูนะครับที่ จะขายในท้องตลาดนะครับ ราคาหมูก็เลยพุ่งนะครับ จากแต่ก่อนกิโลละ50กว่านะครับ หน้าคอก ตอนนี้ก็เป็น100นะครับ ซึ่ง ชาวบ้านนะครับที่ต้นทุนต่ำอยู่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะมีหมูขายได้นะครับ เพราะว่า ได้รับผลกระทบหมดเลยนะครับ ทุกคอกนะครับ อาจจะมีเหลือบ้างก็อาจจะคงจะเป็น เจ้าใหญ่นะคะเจ้าใหญ่นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ขนาดฟาร์มใหญ่ๆนะครับ100 200 500ตัวก็ไม่เหลือนะครับ ตายหมดนะครับ พามาดูนะครับนี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้ กลับมาเลี้ยงได้อีกตอนไหนนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเราก็ไม่รู้ว่ามันหมดไปหรือยังนะครับ คงต้องพัก คอกไว้สักระยะ ทำความสะอาด ฆ่าเชื้อนะครับ ต้องดู รอบข้างอีกทีหนึ่งว่า ยังมีการระบาดอยู่ไหมนะครับ ถึงจะกล้าลง หมูอีกครั้งนะครับเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากที่ผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับ การดูแลเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นการรักษาประคับประคอง แต่ก็ ไม่สามารถที่จะหยุดความรุนแรงของโรคได้นะครับ ตายหมดนะครับเหลือแค่ความว่างเปล่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนนะครับที่เลี้ยงหมูนะครับ เราล้มก็ต้องลุกสู้ต่อไปนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ สักวันก็ต้องเป็นของเราบ้างนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ